เฮ้ย วันนี้เล่นกระโดดร่มใน Free Fire ดีกว่า
Don't believe Shiro.
จู
When it comes to the Garcias,
เล่นคนเดียวเลยนะครับ
I'm the good boy.
เล่นดาดลงแรงด้วย
เพื่อนเพื่อนขอ
Don't believe Shiro.
นั่งด้วยได้ไหม
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
เพื่อนเพื่อนขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้
ขอนั่งด้วยนะ
ได้
Where's the food? The girls?
นี่ครับ คนใน Free Fire โคตรเยอะอะ
โคตรเก่งอะครับ
โคตรเยอะอะ
โอ้โห ตั้งสี่สิบบาทคนแน่
ถ้าไม่รวมเราก็มีสี่สิบเจ็ดคน
เราขอเล่นด้วยได้ไหม
เราขอเล่นตานี้ให้เสร็จก่อนได้ไหม
สลับกันได้ไหม
ได้
ขอบคุณนะ
โอเค
เพื่อนเขาวางกบกันหมดแล้ว
เขาวางกบกันเยอะเรามีกบทำไมเราไม่วางอะ
เพื่อน
นี่วางเยอะๆไปเลย
เดี๋ยวก็ตื่นแล้ว
กบเต็มแมปแล้ว เพื่อนในดูนี่ดิกบเต็มแมปเลย
โอ้โห
กบมันจะเยอะไปไหน
ฉันน่าจะบ้าตาย เอ๊ะ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ยวันนี้พวกเราลงที่ไหนดีอะ
ลงที่ตรงนี้ดีกว่าไหมคนน่าจะเยอะนะ
โอเคโอเค แล้วเราก็ได้คนได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วน่าจะได้คนเพราะว่าคนยงเยอะมากเลย
นี่ เดี๋ยวพวกเราลงตรงนี้เลยนะครับ
โอเคไปหาปืนเสร็จแล้วเธอก็ให้เราแล้วเธอก็ได้นะ ให้เราหาคนเสร็จก่อนนะ ไอชิม ไอชิมเหนื่อยแล้ว
ฮะ
ถ่ายก่อน
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเออหาปืนหน้าคนลงเต็มเลย
เฮ้ยเพื่อน
อะไรเพื่อน
ถ่ายเล่นอะไรอยู่วะเพื่อน
เล่นเกม Free Fire อยู่เพื่อน
อ๋อเหรอเฮ้ย มีคนอ่ะ ยิงด้วยนะ
ได้เพื่อนเดี๋ยวเรายิง
ยิงมัน
ได้เหรอตาย
โอ้แค่นี้ตายเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวเกิดมาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเราเกิดมาใหม่เพื่อน แต่ก็ไม่เกิดที่เดิมละ
เพื่อนเราขอเล่นก่อนได้ไหม
โอ้ยทำไมขึ้นหน้าจอสีม่วงอ่ะเพื่อน
เพื่อนเราขอเล่นหน่อยได้ไหม
ได้เพื่อนแต่เราก็ลงที่อื่นก่อน ลงที่ที่คิดว่าไม่มีคน
แล้วเรา พอลงพอแกลงเสร็จแล้วแกให้เราเลยนะ
โอเคแล้วพอแกฆ่าได้คนนึงก็เอามาให้ฉันเฮ้ยคนอยู่ด้านบนไม่
โอเค
บอกว่าไม่มีคนน่ะ มีคนอยู่ด้านบนได้ไงไม่รู้ น่าจะขึ้นไปต่อย อ่ะ
ยิงกันเลยนะ
ไปเก็บ ไปเก็บ ไปเก็บ
ยิงกันเลยมีกล่องสุ่มนะคะ
เฮ้ยเพื่อน
แล้วเราใส่สลิงไปฮะสวัสดี
เฮ้ยเพื่อน สวัสดีเดี๋ยวเราก็เล่นเกมด้วยไหม ขอเล่นเกมด้วยดิ
ได้ ได้ได้เอาไปสลับ
นายฆ่าคนได้ยัง
ยังเลยนะ
หาคนไม่เจอเหรอ นั่นไงโอ้ย
นี่เราไม่เล่น
ขอเล่นบ้าง ขอบคุณครับ มา เราเจอ เราได้ยินเสียงคนมาทางนี้
เฮ้ยเพื่อนขอเล่นหน่อยได้ไหม
ได้
ขอบคุณนะ
แต่เดี๋ยวเราว่า เราเราได้ยินเสียงอยู่คนอยู่ตรงนี้เพื่อน
ไม่ได้เลย
คนอยู่ในบ้านนี้แน่นอนเพื่อน
น่าจะใช่นะ
มันอยู่ด้านบนแน่
พี่ น่าจะใช่นะเราว่าไม่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยเพื่อน
อย่า